สวัสดีครับเพื่อนๆ คนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ เอ เอส Gaming กันอีกครั้งนะครับ และอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมาลง rank นะครับ วันนี้กดมา สองคนกับน้องพลสายชิวนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
เกมนี้ที่ผมจะเล่นก็จะเป็น Toro roaming support นะครับน้องพลกดมาเป็น rogue นะครับ jungle เพื่อนในทีมที่เหลือจะมีคิกซี่เลนกลางนะครับตีดี้เป็น carry ครับ offlane เป็นโอเมนนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ของที่ผมจะออกในเกมนี้นะครับ เป็นของ roam สายแทงค์นะครับ แบบกด heal ครับสองรองเท้ากันสถานะครับ ชิ้นที่ สาม ออกเป็นก่อไฟชิ้นเล็กมาก่อนนะครับ และชิ้นที่ สี่ ออกเป็น amulet นะครับไว้เด้งเลือดนะครับ
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ชิ้นที่ ห้ากลับมาออกเป็นก่อไฟชิ้นใหญ่นะครับ และชิ้นที่ หก ออกมาเป็นไกอา standard ครับ เมื่อออกครบแล้วจะมีที่ว่างอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ผมจะออกเป็น Shield of the Lost นะครับ เกมนี้เป็นเกมตามครับ ออกของจนครบได้เลยนะครับ ตึงมากครับเกมนี้ เอาละครับเกมนี้เป็นยังไงไปรับชมคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ส่วนบทสรุปผมจะสรุปให้ฟังกันท้ายคลิปนะครับดูกันให้จบนะครับ
ถอยไปให้หมด กระทิง
ไปชมกันเลยครับ
มาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have a
First blood! An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. You have been defeated.
Slayer has been defeated.
ตื่นมาข้าก็รู้สึกโกรธทันทีเลย การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ขอโทษด้วย
Enemy ultimate!
ระวังเขาของข้าให้ดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถอยมาให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
ถอย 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 ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี กำลังไป ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดู buff แดงให้ที skill ultimate ยังไม่พร้อม แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทุยอย่ามาแย้มกับกระทิง บุก
โจมตี
แม่ข้าจะดูบ้าคลั่ง
Shut down.
แต่ข้ากินมังสวิรัติรู้ไหม
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
An ally has been defeated.
โจมตีอดุย
ถอยมาให้หมด
โจมตี
กระทิงดุมาแล้ว
เดี๋ยวสิ ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
ถอย รวมตัว
Enemy ultimate.
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตื่นมา
An enemy has been defeated.
ข้าก็ รู้สึกโกรธทันทีเลย
Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
หลีกไป
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ถอย Watch your head!
An enemy has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. You have been defeated.
ตื่นมาข้าก็รู้สึกโกรธทันทีเลย
Dragon and Slayer have evolved.
รวมตัว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
ระวังเขาของข้าให้ดี
An enemy has been defeated. Double kill. Shut down.
ขอโทษด้วย
Enemy double kill. Enemy triple kill. You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
เคลียร์ creep เลน Dark ที
บุก
ถอย รวมตัว
Your tower has been destroyed.
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ต้องการกำลังเสริม
An enemy has been defeated.
ระวังเขาของข้าให้ดี
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
An ally has been defeated. Enemy triple kill. Enemy double kill. Aced. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตีกำลังรอเกิด
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
โจมตี เฟนิกซ์ ถอย ถอย
Enemy onslaught.
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy bloodbath.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จดจำเทลอานัสไว้ให้ดี
กลับไปกันบ้านก่อน
Enemy has been defeated.
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
I feel a surge of power.
Dark Slayer has been defeated.
ถึงช่วงเวลาโปรดของข้าละ
Shut down. Your tower has been destroyed.
รวมตัวฝากดูแลป้อมด้วย
บุ
ระวัง Abyssal Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก ข้าต้องการที่จะระบายความโกรธของข้า
Enemy ultimate. Shut down.
Nice assisting.
Shut down.
ถอย ถอย ถอย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เฮ้ย อย่ามาแย้มกับกระทิงได้เวลาบทขยี้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy dominating. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ยไป
An ally has been defeated.
ถอย ถอย
Enemy legendary.
กำลังรอเกิด ป้อมของเราถูกโจมตี
I feel a surge of power.
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Shut down.
Infinite Slayer has appeared.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตื่นมาข้าก็รู้สึกโกรธทันทีเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที skill ultimate ยังไม่พร้อม กำลังไป กำลังไป
An enemy has been defeated. Double kill.
ระวัง Dark ระวังระวัง Dark Slayer ให้ที
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัติรู้ไหม
รวมตัว ถอย
Ultimate.
รวมตัว โจมตี Dark Slayer
Your team has destroyed a tower. Onslaught. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ace. Your team has destroyed a tower.
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
Defeated.
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
รวมตัว โจมตี
Your team has destroyed a tower. Dominating. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ระวังเขาของข้าให้ดี
An ally has been defeated.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ
Victory!
เป็นไงบ้างครับเกมนี้ก็ตึงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเกมนี้ ครับ ผมก็ขึ้นเป็น Commander สาม ห้าดาวนะครับเกมนี้และได้เหรียญเงินแท้งมาด้วยนะครับด้วยสกอร์ สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับเกมนี้ เอ็ม วี พี เกมนี้ก็ได้แก่คิวรี่นะครับ เรามาดูสกอร์ในเกมนี้กันเลยครับ สกอร์ในเกมนี้ของผมครับฆ่าสามตายเจ็ด assist ไป ยี่สิบ นะครับ สกอร์รวม สามสิบสอง ต่อ สามสิบสาม ครับ สกอร์สูงกันเลยทีเดียวนะครับเกมนี้เอาละครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนคลิปนี้ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ